ประกาศฉบับที่ 15 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 มนุษย์เราสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงในระบบสุริยะได้อย่างไร การศึกษาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนอกโลกนั้น ยังส่งผลต่อการใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก จึงเกิดการประดิษฐ์สิ่งต่างๆแล้วใช้กันอย่างแพร่หลาย เกิดเป็นเทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีอวกาศเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการสำรวจอวกาศ เช่น การประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ ยานอวกาศ จรวด ดาวเทียม สถานีอวกาศ และอีกมากมาย วันนี้เราจะมาศึกษากันว่า สิ่งเหล่านี้ใช้ศึกษาในด้านใดของอวกาศ กล้องโทรทรรศน์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำรวจวัตถุท้องฟ้า แต่จะมีสมบัติตามช่วงความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่น กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็น แบ่งได้เป็น2ชนิดคือ กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง ซึ่งจะใช้หลักการทำงานของเลนส์นูน2ชุด และกล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสง จะใช้เลนส์นูน กระจกเว้าและกระจกเงาราบในการทำงาน กล้องโทรทรรศน์วิทยุ เป็นกล้องที่ใช้ช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิทยุ และคลื่นไมโครเวฟ เช่นกล้องโทรทรรศน์วิทยุฟาสในประเทศจีน กล้องโทรทรรศน์อินฟราเรด เป็นกล้องรับสัญญาณช่วงคลื่นอินฟราเรด เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศสปิเซอร์ กล้องโทรทรรศน์อัลตราไวโอเลต เป็นกล้องรับสัญญาณช่วงคลื่นรังสีอัลตราไวโอเลต เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล กล้องโทรทรรศน์รังสี X เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ในช่วงความยาวคลื่นสั้นที่สุด เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็น และกล้องโทรทรรศน์วิทยุ เป็นกล้องที่ใช้สัญญาณคลื่นแม่เหล็กคลื่นยาว ดังนั้นจึงสามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศของโลกลงมาได้ จึงสามารถส่องได้จากพื้นโลก แต่กล้องโทรทรรศน์อีก3แบบนั้น ใช้ในช่วงความยาวคลื่นสั้น จึงต้องส่งกล้องโทรทรรศน์เหล่านี้ออกไปสำรวจนอกโลก ทบทวนในใบความรู้และทำใบงานที่ผมแนบไว้ แล้วพบกันใหม่ เช ยังไม่ตาย